ยังเอาเพิ่มอีกสามตัวดิ
ตัวละสองร้อยบาทใช่ไหมคะอ๋อขาประจำนี่นี่คุณยายนี่เนาะ
แยกนั่งไงเลยขายสองร้อยน้ำแม่อยู่ปกติมันขายร้อยห้าสิบบาทนึง
อ๋อ ตอนนี้เพิ่นขายสองร้อยเนาะ
จ้าแม่มาเอาประจำนะ แล้วก็เอามาขายเป็นตัวละร้อยเพื่อขายร้อยห้าสิบที
อ๋อ อ๋อ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นขายสองร้อย
จ้านี่แหละขายน้ำงานอยู่นี่ละ